สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้ามื้อนี้มีตำลาวเจอกับเลขธูปเดี๋ยวรอเลขธูปยายไพเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักเลขธูปยายไพกะรอเนาะจ้าพี่น้องจ้าหรือว่า จะรอแนวทางตำลาวเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห้างไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าความชอบส่วนตัวน่ะนะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าลงวันที่27เนาะค่ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า261กับ397สำหรับผู้ใดมักแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แอดบัวคำศรีเนาะพี่น้องเนาะ แอดบัวคำศรีเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า617 630 17 30 62และ79มักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดบัวคำศรีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพเด่นบนพี่น้องจ้าสองสูตรชนกันอยู่ที่7บนว่าสั่นสำหรับแนวทางหวยชุมแพเนาะค่ะเลขวิ่งหวยชุมแพเรากับเขาดีอยู่ได้พี่น้อง เราชนกันกับยายไพ่ตัวหนึ่งนะพี่น้องยายไพ่เด่น6และ7มาตัวเนาะค่ะเพิ่นชน7ยายไพ่เนาะพี่น้องเนาะ77บ่พี่น้อง ด่านแต่มันเป็นเลขเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะเลขสัญจรไหมค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั่นค่ะพี่น้อง แนวทางน่าจะเป็นแนวทางลางพุ่นเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เด่น2กับ3ว่าสั่น36 37กัน27กับ26อันนี้คือแนวทาง2ตัวล่างหวยชุมแพเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้ค่ะพี่น้อง เพิ่น พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะว่าสิเว้าเรื่องตีดับบ่เว้าดอกเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะอันนี้แนวทาง10หน่วยล่างปู่ชัยเอามาให้หลัก10เอาลงให้เบิ่งอ่ะล่ะมั่งแต่หลักหน่วยเนาะพี่น้องงวดที่แล้วปู่ชัยฟัน7ตัวเดียวหลักหน่วยเนาะค่ะ งวดนี้ หลัก10เด่น1ล่อง2หลักหน่วย5และ9สำหรับผู้ใดรอแนวทางหน่วยล่างปู่ชัยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องหน่วยล่างปู่ชัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะมักกระจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์เพิ่นว่างวดนี้ผมว่ามี7กับ2ว่าซั่นคัน7มากก็สิ70เอิ้น75เนาะพี่น้องเนาะคัน2มากก็สิ20ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้ จวดจาดได้ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์หรือว่าเอ็ดประเสริฐเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใครมักแนวทางเพิ่นก็จังพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ เลขกำลังวันยายไพลงให้เนาะพี่น้องเนาะแนวสำหรับแนวทางของแอดประเสริฐเนาะค่ะ มากะจังแคปหน้าจอเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนบ่ปักหลักของปู่ชัยเนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางปู่ชัยเนาะค่ะถ้าเพิ่นลงเพิ่นก็จะลงรัวๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันใกล้มื้อแล้วมาตาเพิ่นบอกว่าเด่นบนไม่ไปหลัก369มาโตว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ369สำหรับแนวทางปู่ชัยเนาะเอ้ยแมนปู่ไส้แหละพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบน10หน่วยบนคือว่า2ตัวเทิงอะล่ะแนวทางของอันนักรบอิสระเนาะพี่น้องงวดที่แล้วเข้า82เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า46 47 56และ57สำหรับแนวทาง2ตัวบน4ชุดเนาะค่ะ นักรบอิสระเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอามาให้เบิ่งแล้วล่ะเพิ่นขอมาหลายขอแนวทางคอคนค้นสูตรตำไทยแน่เด้อว่าซั่นมาแล้วค่ะพี่น้อง รอบที่2งวดที่แล้วเข้าเอาให้28ออก82เนาะจ้ะงวดนี้85 84 83 82 75 74 73 72 65 64 63และ62มาได้บนล่างเด้อค่ะขอค้นคนสูตรเนาะพี่น้องเนาะไปมักแนวทางเพิ่นกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ คอคนค้นสูตรเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางจานแมวเนาะพี่น้องเนาะจานแมวมาแล้วค่ะวาซานพี่น้องเพิ่นบอกว่า38 39 35 79พี่น้องสำหรับแนวทางจานแมวเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดบึมได้กันผู้ใดมักแนวทางจานแมวหรือว่า แนวทาง จานแมวเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง เด่นล่างเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะค่ะเด่นล่างเทพบรรลือบอกว่างวดนี้เด่น7เนาะค่ะ หลัก10ล่างอยู่ที่1 3 5 7 7 0 7 1 7 3 7 5 7 8และ79อันนี้คือแนวทางเด่นล่างเพิ่นเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะพี่น้องเนาะใครมักแนวทางเพิ่นกะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ เทพบรรลือสูตรคำเทพเด้อพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขออภัยในการมีเสียงรบกวนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เอาแห้งพี่น้องค่ะฮ้อนบักคักขอโทษขออภัยหลายเด้อเปิดพัดลมเสียงดังเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนโคราชเนาะจ้าขนมไทย10หน่วยบนเด่น3ตัวบน10เพิ่นมี6 7 9 9 1 2ชนกันอยู่ที่9เนาะค่ะ เด่นเพิ่นบอกว่า10หน่วยบนเด่น3ตัว2งวดที่ผ่านมาว่าสั้นงวดนี้จวดจ้าได้ค่ะ10หน่วยบนเนาะค่ะเนาะคนโคราชเนาะพี่น้องมี2ชุดว่าสั้นพี่น้องจ๋าเอาแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะส้นกันอยู่ที่9หลัก10 9ไม่มา10ก็หน่วยว่าสั้นเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ จวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าดีเจซอละไซว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องฟัน3ตัวเทิงว่าสั่นเนาะจ้ะ3 6 9 2ตัวอยู่ที่63 69และ39เน้น69ว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ รวยรวยรวยว่าสั่นซื้อเพิ่นว่ารวยรวยรวยเนาะพี่น้องเนาะ มักกระจวดจาดได้ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมดีเนาะค่ะอาจารย์สมดีบอกว่า3ตัวบน473ข้างล่าง01ว่าสั่นพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ โดนๆยายไพ่สิไปพ้ออาจารย์สมดีเทื่อนึงเนาะพี่น้อง มากกระจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะพี่น้องเนาะ ลุงนินให้มา ลุงนินบอกว่าจังสี่ล่ะเด่น3กับ5 073 385 785 2ตัวอยู่ที่72 73 75 83 85และ92ถ้าเป็นเบิ้ลกับ55สำหรับแนวทางลุงนินเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะมาเบิงแนวทางมาครบ2ตัวถึงมาครบ2ตัวถึงงวดที่แล้วเข้า82อันนี้คือแนวทางของแอดนำพูเนาะค่ะวันนี้56901มาครบ2ตัวบนแอดนำพูเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางย่อหญิงแอดย่อหญิงปากกาแดงนำโชคว่าสั่นพี่น้องจ้าเพิ่นเฮ็ดให้เน้นๆเนาะจ้ะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า7 8 9 8 9 8 7 4 1 7 8 8 7 6 7 8เนาะค่ะพี่น้องเด่น7กับ8 2โตเน้นๆค่ะ6 3 7และ8 9ไม่ใช่ตัวเน้นฟันเน้นๆกับ78 38และ68สำหรับยอหญิงปากกาแดงเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแม่แจ็กกี้เนาะค่ะแม่แจ็กกี้บอกว่าเลขตารางเพิ่นเนาะจ้ะ8 6 4 1 3 7 0จวดจาดค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เด่น9เลย5 9 7 0 9 5 0 9 5 7 5 7 9 5 0 7และ 592 2 ตัวอยู่ที่ 94 95 96 51 52 และ 53 มักกะจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่ายายไพอ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ๋ายายไพขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า